สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านนะครับ แฟนบอลทุกท่านนะครับ ทางแฟนเพจ Facebook นะครับ และก็ทางช่อง YouTube ต้องพัทนีนะครับ ทั้งสองช่องทางก็สวัสดีนะครับ วันนี้กลับมาพบเจอเจอกันนะครับ ในช่วงประมาณสามทุ่มเช่นเคยนะครับ วันนี้ต้องเรียกว่ามากันแบบบรรยากาศฝนๆเลยนะครับ วันนี้ฝนชุ่มฉ่ำมากๆนะครับสำหรับวันพุธวันนี้นะครับ คืนนี้มีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกแข่งขันด้วยนะครับ แต่ก่อนอื่นผมว่าเรามาพูดประเด็นของในฟุตบอลไทยก่อนดีกว่านะครับ ผมว่าน่าจะดีที่สุดเลยนะครับ เพราะว่าวันนี้ผมเชื่อว่าที่ผมโจหัวไปนะครับ อย่างที่ขึ้นปกไว้นะครับ วันนี้มันมีข่าวมากมายนะครับ เกี่ยวกับทางด้าน บี จี ปทุมในการเรียกว่าติดต่อซื้อขายกับทางด้านเดียโก้หลุยส์ซานโตนะครับ ก็มีความเป็นไปได้มากขึ้นเรื่อยๆ หลังจากก่อนหน้านี้ต้องยอมรับว่า บี จี เนี่ยหลังจากช่วงโควิดก่อนที่จะกลับมาเปิดพอเริ่มมีโปรแกรมออกมานะครับ ว่าจะกลับมา restart กันในช่วงเดือนกันยายนเริ่มต้นวันที่ สิบสอง กันยายนเนี่ย บี จี ได้มีการขยับแบบน่ากลัวในหลายๆสิ่ง อย่างที่เรารู้กันนะครับ ก็จะมีการนะครับคว้าตัวทางด้าน เจ้าสารัชอยู่เย็นก็มาอยู่กับทีมก่อนนะครับ ต้องบอกว่าโอ้โหสัปดาห์นั้นเป็นสัปดาห์ที่ฮือฮามากนะครับสำหรับดีลการคว้าตัวทางด้านสารัชอยู่เย็นนะครับ ก็เรียกว่าเปิดตัวกันแบบฮือฮามากนะครับสำหรับสารัชอยู่เย็นหลังจากที่เรียกว่า ก็มีข่าวก้ำกึ่งก้ำกึ่งมาสักพักนะครับ บี จี ก็เลือกที่จะเปิดตัวทางด้านสารัชอยู่เย็นเข้ามานะครับ หลังจากนั้นสิครับไม่กี่วันนะครับ การเสริมทัพของ บี จี นะครับต้องบอกว่าน่ากลัวต่อเนื่องนะครับ เพราะว่า พวกเขานะครับ ในสัปดาห์เดียวกัน ไม่กี่วันถัดมาเสริมต่อทันทีครับ ไม่ใช่ใครครับอันเดสตูนเยสนะครับ อดีตกองหลังของทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ ซึ่งอันเดสตูนเยสเนี่ยต้องบอกว่า เป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจอยู่แล้วนะครับ ในการเล่นฟุตบอลนะครับ ไม่ว่าเขาจะอยู่ทีมไหน ซึ่งก่อนมาเขาก็ประกาศแล้วนะครับว่าตัวเขาเองเนี่ยมานะครับ ไม่ใช่มาพักผ่อนนะครับ มาอยู่กับ บี จี ต้องการจะทำผลงานให้ดีขึ้นแน่นอนนะครับ ซึ่งการเสริมตัวแบบนี้ครับท่านผู้ชมต้องบอกว่าอย่างที่เรียนนะครับ ปีนี้ บี จี เนี่ยหลังจากตอนแรกออกสตาร์ทได้ดีนะครับ ในศึกฟุตบอลไทยลีกนะครับ ชนะสามเสมอหนึ่งนะครับ ยังไม่แพ้ใครก็ทำให้พวกเขาถูกจัดเป็นทีมเต็งอยู่แล้ว แต่การเสริมทัพเสริมตัวแบบนี้นะครับ ปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่า บี จี ปทุมนะครับ ก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งทีมที่ไม่สามารถกาชื่อได้เลยนะครับสำหรับทางด้าน บี จี ปทุมในฤดูกาลนี้ที่กำลังจะกลับมารีสตาร์ทกันในช่วงเดือนกันยายนนะครับ แม้ว่าในช่วงที่ผ่านมาอีกหนึ่งทีมที่เรียกว่าสร้างความฮือฮาไม่แพ้กันนะครับ นั่นก็คือทีมอย่างทางด้านการท่าเรือ เอฟ ซี ของมาดามแป้งในโปรเจกต์ครัวมาดามนะครับ เพราะว่าได้มีการซื้อตัวนะครับทางด้านอดิศรพรหมรัก และล่าสุดเมื่อต้นสัปดาห์นะครับก็ซื้อตัวทางด้านทิตาธรและทิตาวีมาจากโปลิสเทโร เอฟ ซี นะครับ ก็ถือว่าเป็นสองทีมที่น่ากลัวละนะครับ ตอนนี้ทุกคนเฝ้ารอคือการเสริมตัวของทางด้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ เอาละครับเกริ่นกันมาพอสมควรนะครับ มาเข้าเรื่องของเราดีกว่า เรื่องของเราวันนี้นะครับอย่างที่ผมโจหัวไว้นะครับ มีข่าวมาตลอดนะครับ วันนี้จากสยามกีฬาเองก็พาดหัวนะครับว่า บี จี นะครับเตรียมทุ่มงบประมาณนะครับ เดือนละ สี่ ล้านบาทนะครับ เพื่อจะยอมจ้างทางด้านเดียโก้หลุยส์ซานโตทีนี้ ไม่พูดถึงไม่ได้ ผมว่าเรามาพูดถึงหน่อยความเป็นไปได้มันเป็นอย่างไร ผมจะให้ดูตัวสัญญาของทางด้านเดียโก้หลุยส์ซานโตก่อนนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่เข้ามาชมนะครับ เข้ามาแล้วสามารถกด พูดคุยกับผมได้นะครับ แชทกันเข้ามานะครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณธนวงศ์ด้วยนะครับ ร่วมแสดงความคิดเห็นกับผมได้นะว่าข่าวนี้คุณคิดว่าจะเป็นอย่างไร แต่ผมมองข้ามช็อตเอาเป็นว่าทำไม บี จี ต้องมีเดียโก้หลุยส์ซานโตอ่ะอันนี้เป็นอีกหนึ่งเว็บไซต์ที่ถูกอ้างอิงที่ถูกต้องที่สุดนะครับ นั่นก็คือเว็บไซต์ Transfer Market ซึ่งผมใช้อ้างอิงโดยหลักแล้วกันนะครับ ถ้าคุณไปดูจริงๆนะครับ คนที่บอกว่าสัญญาของเดียโก้หลุยส์ซานโตเนี่ยจะหมดลงในช่วงเดือน ประมาณธันวาคม แต่ว่าสัญญาที่เขาเขียนออกมาเนี่ยอย่างแรก player ไม่มีเอเจนต์นะครับ เป็นการคุยเองนะครับสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาด้วยนะครับ แต่ดูดีๆครับตัวสัญญา นะครับของเดียโก้หลุยส์ซานโตเนี่ยเดี๋ยวผม ให้ดูนิดนึงนะฮะอาจจะบังนิดหน่อยนะครับ อ่ะ นะครับ เนี่ยมันไม่ได้มีบอกนะครับว่าสัญญาของเขาจะหมดลงตอนไหนนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับสำหรับเรื่องนี้นะครับ ก็ไม่ได้มีการบอกแต่ยังไม่ได้คาดการณ์ว่าจะหมดลงในช่วงเดือน ธันวาคมนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ บี จี เฝ้ารอและรอคอยอยากจะได้ตัวของดิเอโก้หลุยส์ซานโตมา เหตุผลวันนี้ที่ผมมาพูดคุยนะครับ ผมจะมาชี้แจงแบบชัดๆ โดยอิงสถิตินะครับว่าทำไมครับ บี จี ควรจะมีชายคนนี้ที่ชื่อดิเอโก้หลุยส์ซานโตมาพูดถึงเรื่องก่อนสัญญานะครับ สัญญาเขาจะหมดลงนะครับ ดังนั้นการซื้อตัวของ บี จี เป็นประโยชน์ไหมเป็นประโยชน์ เพราะว่าตลาดซื้อขายนักเตะของไทยลีกถูกเปิดกว้างในช่วงนี้เป็นตลาดพิเศษนะครับ การที่จะซื้อดิเอโก้หลุยส์ซานโตอย่างแรกต้องคำนึงก่อนว่าสามารถจ่ายค่าเหนื่อยของดิเอโก้ได้หรือเปล่า สี่ ล้านบาทนะครับต่อ ต่อเดือน นะฮะแพงเหมือนกัน แต่ว่าสถิติของดิเอโก้คุณไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวผมไปเล่าให้ฟังต่ออ่ะก็ประมาณนั้นค่าตัวดิเอโก้เขาบอกว่าค่าฉีกสัญญาอาจจะไม่แพงมาก นี่เป็นเงื่อนไขเบื้องต้นที่จะได้ดิเอโก้หลุยส์ซานโตเข้ามาร่วมทีมของ บี จี ปทุมนะ ถ้าพวกเขาทุ่มซื้อจริงๆนะครับ อันนี้ผมไม่อ้างอิงใครเลยนะครับ เพราะว่าผมไม่อยากจะพูดบอกว่า เอ๊ะผมไปรู้จากเอยงเอเย่นหรือเปล่าไม่เอาดีกว่านะฮะเอาเป็นว่าเอากลางๆ เดี๋ยวรอสโมสรเขาแถลงมาเป็นช็อตๆรายการสวัสดีนะหมาสวัสดีคุณชาวนะครับ คุณชาวที่เป็น พี อาร์ ของ บี จี นะครับเข้ามาส่องผมใช่ไหมผมวิเคราะห์กลางๆนะ ผมเอาวิเคราะห์ตามความเป็นไปได้อ่ะทีนี้มาพูดถึงการการันตีของทางด้านเดียโก้หลุยส์ซานโตหน่อยดีกว่านะครับอ่ะใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยแล้วกันนะครับ จะขอบคุณมากเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมไปให้ไล่เรียงนะครับดู สถิติของเดียโก้หลุยส์ซานโตคนนี้หน่อยนะครับต้องบอกว่าเขาย้ายมาอยู่กับบุรีรัมย์นะครับ ก็ตั้งแต่ในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับประมาณนั้นนะฮะ สำหรับเดียโก้หลุยส์ซานโตนะครับ เดี๋ยวผมไล่เรียงนิดนึงนะฮะ เดียโก้หลุยส์ซานโตเนี่ยต้องถือว่าโอ้โหเป็นนักเตะที่สร้างความฮือฮาให้กับวงการฟุตบอลไทยโดยเฉพาะสถิติการยิงประตูขออภัยนะจำผิดเขามาอยู่กับบุรีรัมย์ตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า นะครับการเฉลี่ยยิงประตูทำไม บี จี ต้องมีผมบอกก่อนเลยนะฮะคุณดูค่าเฉลี่ยของทางด้านเดียโก้หลุยส์ซานโตสี่ปีนะครับที่อยู่กับทางด้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับฟังผมนะครับเขาลงเล่นให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับไปทั้งหมดนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบสี่นัดยิงไปทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบสองประตูฤดูกาลแรกที่มาอยู่กับทางด้านบุรีรัมย์นะครับนั่นคือปี สองพันสิบห้า นะครับเดียโก้หลุยส์ซานโตคนนี้นะครับลงสนามไปห้าสิบเอ็ดนัดรวมทุกรายการยิงไปสี่สิบห้าประตูครับท่านผู้ชมครับหลังจากนั้นในปี สองพันสิบหก ปีที่สอง ปีนี้ต้องบอกว่าเป็นปีที่ยากลำบากของเดียโก้หลุยส์ซานโตเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเขาประสบปัญหาอาการบาดเจ็บนะครับสำหรับเดียโก้หลุยส์ซานโตครับต้องเรียกว่าเป็นปีที่เขาทำตัวได้ยากลำบากเลยทีเดียวแล้วครับ แต่ว่าจนแล้วจนรอดนะครับด้วยสถิติและก็ความสามารถของเขานะครับในปี สองพันสิบหก เขาลงสนามเพียงแค่ สิบเก้า นัดรวมทุกรายการท่านผู้ชมครับไม่อยากจะพูดนะครับว่าสถิติการยิงประตูเขาสามารถยิงได้ถึง สิบห้า ประตูด้วยกันนะครับโอ้โหต้องบอกว่าสถิติเนี่ยคุณลองเทียบสถิติการลงสนามกับการยิงประตูนะครับมันมากมายเหลือเกินนะครับไม่ต้องบอกว่า ไม่ต้องบอกจะมาถามว่าเขาเก่งอะไรไม่ต้องถามครับมันชัดเจนอยู่แล้วทีนี้ครับสองปีสุดท้ายที่อยู่กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ เก่งขนาดไหนมาเรามาดูกันต่อนะครับในปี สองพันสิบเจ็ด ครับท่านผู้ชมครับ เอาเฉพาะในลีกก่อนแล้วกันนะครับลงสนาม ยี่สิบเก้า นัดนะครับ ซัดไป ยี่สิบหก ประตูครับเก่งไม่เก่งลองคิดเอาเองนะครับแต่ถ้าเกิดรวมทั้งหมดนะครับ ในฤดูกาลนั้น สองพันสิบเจ็ด นะครับเดียโก้นะครับ สามสิบสาม นัดที่เขารับใช้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดในฤดูกาลนั้นครับ กระทุ้งไปเบาๆครับท่านผู้ชมครับ ยี่สิบเก้า ประตูครับโอ้โห จะยิงอะไรกันนักกันหนานะฮะ จนกระทั่งปีสุดท้ายที่เขาอยู่กับบุรีรัมย์ก่อนที่ย้ายไปอยู่กับยะโฮดารุนตักซิมนะครับฤดูกาลนั้นก็ถือว่าเป็นฤดูกาลที่พีคที่สุดของเขาเหมือนกันสำหรับเดียโก้หลุยส์ซานโตทำไมผมถึงบอกว่าพีคครับเขาเรียกว่ายิงประตูได้เกินจำนวนนัดที่ลงสนามไงครับท่านผู้ชมครับ เกินยังไงฮะมาพูดกันต่อนะครับในฤดูกาล สองพันสิบแปด ที่เดียโก้หลุยส์ซานโตอยู่กับบุรีรัมย์เป็นปีสุดท้ายนะครับในลีกลงสนามไป สามสิบสาม นัดท่านผู้ชมยิงไป สามสิบสี่ ประตูครับไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับว่านักเตะ จากบราซิลคนนี้นะครับ แต่ในอดีตของเขาต้องบอกว่าเขาเป็นคนที่อยู่กับมาหลากหลายสโมสรสโมสรดังๆอย่างโอลิมปิกอสเนี่ยเขาก็อยู่มาแล้วนะครับในบราซิลเนี่ยผ่านสโมสรดังที่ทุกคนรู้จักไม่ว่าจะเป็นฟลาเมงโกซานโตสโปรตุกีซาหรือพาเมรัสอยู่มาหมดแล้วนะครับสำหรับเดียโก้หลุยส์ซานโต แค่นี้ ผมบอกได้แล้วเนี่ยว่า ท่านผู้ชมคิดออกตามผมแน่นอนว่านี่คือคุณภาพนักเตะที่มีคุณภาพโดยเฉพาะในตำแหน่งกองหน้านะครับที่ บี จี ปทุมต้องการอยู่แล้วถูกไหมครับเราเป็นโค้ชเราก็อยากได้นักเตะแบบนี้การันตียิงประตูเนี่ยไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ประตูถ้าไม่มีอาการบาดเจ็บทำไมจะไม่อยากได้เลยครับนั่นแหละครับคือเหตุผลอย่างแรกนะครับที่ทางด้าน บี จี ปทุมควรจะมีทางด้านเดียโก้หลุยส์ซานโตไว้ในครอบครองเลยนะครับทีนี้มาว่ากันต่อนะครับในการที่เขาย้ายไปอยู่กับยะโฮดารุนตักซิมเพียงแค่ปีเดียวนะในฤดูกาล สองพันสิบเก้า เหลื่อมๆมา สองพันยี่สิบ นิดหน่อยก่อนจะเจอปัญหาโควิดเนี่ยท่านผู้ชมครับ การยิงประตูของเขาไม่ได้ยิ่งหย่อนลงไปนะครับ ยี่สิบเก้า นัดที่เขาลงสนามให้กับยาโฮดารุนตักซิมใน เอ็ม ลีกของมาเลเซียนะครับยิงไปเบาๆ สิบสี่ ประตูทำอีก เจ็ด แอสซิสต์คุณลองคิดดูว่าการลงสนาม ยี่สิบเก้า นัดเขามีส่วนร่วมกับประตูนะครับทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ประตูด้วยกันจากการลงสนาม ยี่สิบเก้า นัดให้กับยะโฮดารุนตักซิมนี่คือเหตุผลเบื้องต้นนะครับที่ผมมองว่าเดียโก้ซันโตไม่ต้องพิสูจน์อะไรมากนะครับ กับตัวเองในพื้นที่ของฟุตบอลอาเซียนอีกแล้วแม้ว่าเขาเพิ่งจะฉลองอายุครบ สามสิบสาม ปีไปนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมาก็ตามนะครับท่านผู้ชมครับอ่ะสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีทุกคนยังไงเข้ามา กดมาพูดคุยกับผมได้นะครับเม้นมานะฮะผมจะพูดคุยด้วยนะฮะสวัสดีคุณคุณอุ่นด้วยนะครับสวัสดีน้าหมานะครับน้าหมานี่เป็นหนึ่งในเรียกว่า ผู้อาวุโสหรือว่าคนที่เรียกว่าใครไปอังกฤษก็ต้องเจอแกอ่ะมาพูดคุยกันต่อทีนี้ครับผมบอกไปแล้วนั่นคือความเก่งกาจสามารถของทางด้านเดียโก้หลุยส์ซานโตแต่สิ่งที่ผมจะสื่อต่อไปนี้มันเป็นเชิงสถิติของทางด้าน บี จี ปทุมว่าทำไม บี จี ปทุมครับควรจะต้องมีกองหน้าอย่างเดียโก้หลุยส์ซานโตคนนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะเปิดสถิตินี้ดูหลายคนอาจจะไม่เชื่อ ว่าเป็นสถิติที่เกิดขึ้นนะครับกับทางด้าน บี จี ปทุม อ่ะ ผมไล่เรียงมาก่อนผมนับย้อนหลังดีกว่านะฮะ จริงๆตอนแรกผมกะว่าจะขึ้นแบบว่า ไม่ย้อนหลังให้ดูนะฮะผมคราวนี้ผมขึ้นแบบไอ้นี่ดีกว่า ย้อนตั้งแต่ปีเก่าๆก่อนดีกว่านะครับ สำหรับ กราฟิกนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นเป็นอันดับดาวซัลโวของทีม นะครับของทางด้าน บี จี ปทุม ผมไล่เรียงมาอย่างนี้นะครับ ผมไล่เรียงมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ ก่อนนี่ผมนับเฉพาะในไทยลีกหนึ่งนะผมจะไม่นับประตูรวมผมจะนับคนที่ทำประตูครับว่าใครบ้างที่ทำประตูให้กับทางด้าน บี จี ปทุมได้นะครับสูงสุดนะนับเฉพาะสูงสุดในฤดูกาลนั้นๆอันนี้ผมไม่ได้ใส่ปี สองพันสิบสาม ไปนะ สองพันสิบสาม เป็นชาตรีฉิมทะเลที่ยิงได้สิบประตูอ่ะคุณมานับ นี่คือตำแหน่งที่ยิงประตูได้นะครับ สองพันสิบสี่ ดาวซัลโวของทีมครับก็คือลาซาลัสคามบี้นะครับเป็นตำแหน่งกองหน้ายิงไปสิบเก้าประตูนะครับถัดมาปี สองพันสิบห้า นะครับคนที่ทำประตูที่สูงสุดนะครับก็คือดาโก้ทาเชฟสกี้เก้าประตูนะครับอีกคนหนึ่งก็คืออาดินาเน่นะครับกองหน้าคนหนึ่งชาวสเปนก็ยิงได้เก้าประตูเท่ากันนะครับนั่นเป็นสถิติ ที่เกิดขึ้นนะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ ไล่เรียงมาเอาละครับมาดู ชาร์ตถัดไปนะฮะอันนี้ผมทำขึ้นมาเองนะฮะใน ชาร์ตถัดไปนะครับ สำหรับดาวซัลโวของทางด้าน บี จี ปทุมนะครับมาที่ปี สองพันสิบหก สองพันสิบหก คุณลองดูนะ คนที่ทำประตูได้คืออาเรียล โรดริเกสยิงประตูสูงสุดให้กับทีมในปีนั้นคือสิบเก้าประตูนั่นคือนักเตะต่างชาตินะครับและเป็นตำแหน่งกองหน้านะครับหลังจากนั้นคุณลงมานะในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับตอนนี้เนี่ยคือที่ผมขึ้นสุรชาติสารีพิมพ์เนี่ยหลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยเป็นกองหน้าหรือเปล่าเขาเล่นกองหน้าอันนี้ผมอิงตามตำแหน่งที่ทางเว็บไซต์ทางการเขาขึ้นนะเขาบอกว่าเล่นตำแหน่งปีกขวาคุณลองดูนะเริ่มตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด บี จี ปทุมไม่มีกองหน้าที่ยิงประตูและเป็นดาวซัลโวได้เลยแม้ว่าจะมีการซื้อขายตัวนักเตะจากต่างชาติก็ตามนะครับ ก็ต้องบอกว่าโอ้โหเป็นอะไรที่ ค่อนข้างจะ ลำบากเหมือนกันนะครับสำหรับ บี จี ปทุมนะฮะ อ่ะพูดถึงอ่ะไมค์มันอาจจะไม่ค่อยดีผมพูดต่อเลยแล้วกันนะฮะไมค์ตอนนี้ได้ยินแล้วอ่ะพอทีนี้พอมาปี สองพันสิบเจ็ด เห็นไหมครับสุรชาติกับยามานี่คัมโปสเป็นดาวซันโวของทีมครับท่านผู้ชมครับยิงไปสิบนะฮะ ไม่มีกองหน้านะครับอันนี้ย้ำว่าไม่มีกองหน้าที่ยิงได้นะครับอ่ะไปดูกันต่อชาร์ตสุดท้ายไล่เรียงมาถึงฤดูกาลใกล้เคียงที่สุดแล้วนะครับก็มาถึงฤดูกาล สองพัน สิบแปด กับ สองพันยี่สิบ นะครับ สองพันสิบแปด เนี่ยคนที่ยิงประตูได้เท่ากันนะครับดาวซัลโวสูงสุดของ บี จี ปทุมก็คือสุรชาติสารีพิมพ์นะครับและก็ดาวิดบาลาก็ บาลาก็ถือว่าถ้าเทียบกับตำแหน่งกองหน้าคุณลองคิดว่าสามสิบกว่านัดอะยิงได้แปดประตูอะคุณว่ามันมันคุณภาพหรือว่าใช้ได้หรือเปล่านะครับส่วนตอนนี้เนี่ยผ่านมาสี่นัดนะครับในปี สองพันยี่สิบ นะครับคนที่นำเป็นดาวซันโวของทีมอยู่นั่นก็คือทิติพันธ์พ่วงจันทร์นะครับที่ยิงไปสองประตูนะครับให้กับ บี จี ปทุมนะครับตั้งแต่สี่นัดที่เปิดขึ้นมานะครับนั่นก็เป็นสถิติที่ผมนำมาฝากอ่ะทีนี้ท่านผู้ชมลองเทียบกับสถิติที่ผมพูดไปของเดียโก้หลุยส์ซานโต มันสมควรไหมล่ะครับที่ว่า บี จี ปทุมควรจะซื้อทางด้านเดียโก้หลุยซานโตเข้ามาร่วมทัพร่วมทีมเพราะว่าเดียโก้หลุยซานโตการันตีแน่นอนนะครับในแถบเอเชียผมเชื่อว่าอาเซียนละกันอ่าไม่ต้องเอเชียเอาอาเซียนผมว่าเขาการันตีอยู่แล้วนะครับว่าแต่ละนัดเนี่ยน่าจะยิงประตูได้อาจจะเฉลี่ยนัดละประตูเลยด้วยซ้ำนะครับในการกลับมาเล่นไทยลีกคนอาจจะมองว่า เดียโก้หลุยซานโตจะพร้อมไหมกับวัย สามสิบสาม ปีที่จะกลับมาเล่นไทยลีกอันนี้ผมขอแชร์ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับในฐานะที่ผมเองเนี่ยเคยเดินทางไปกับทางด้านทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเพื่อไปทำข่าวในการแข่งขัน เอ เอฟ ซี Champions League และได้สัมผัสกับเดียโก้หลุยซานโตมาอย่างน้อยเนี่ย สองสาม ครั้งในการเดินทางไปต่างประเทศเพื่อไปอยู่กับทีมแล้วก็ดูอย่างแรกความเป็นมืออาชีพของเดียโก้ครับผมเชื่อว่าคนอย่างเดียโก้นะครับไม่มีการปล่อยเนื้อปล่อยตัวแม้ว่า ปัจจุบันจะอายุล่วงเลยไปวัย สามสิบสาม ปีท่านผู้ชมเชื่อไหมครับผมไม่เคยเจอนักฟุตบอลคนไหนครับ ตั้งแต่เกิดมาที่พกเครื่องชั่งน้ำหนักไปเองและไปทุกประเทศที่ตัวเองเดินทางไปเหตุผลที่เขาบอกว่าต้องชกต้องยกเครื่องยกน้ำหนักไปผมถามว่าทำไม เดียโก้บอกว่าเขาต้องคอยเช็คน้ำหนักตัวเองเพื่อไม่ให้เกินมาตรฐานหรือว่า บี เอ็ม ไอ นั่นเองนะครับหรือมาตรฐานที่ทุกคนรู้นั่นก็คือเอาส่วนสูงลบหนึ่งร้อย และน้ำหนักจะต้องได้เท่ากับเรียกว่าหักลบลงมาเนี่ยจะเท่ากับส่วนสูงและน้ำหนักลงมาจะเป็นน้ำหนักที่ดีที่สุดของ ร่างกายของเรานะครับเดียโก้บอกผมอย่างนั้นเลยนะฮะบอกว่า เขาต้องชั่งน้ำหนักให้มันได้ตลอดอย่างที่สอง ความเป็นมืออาชีพของเขานะครับตอนนั้นผมเดินทางไปกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดท่านผู้ชมเชื่อไหมว่าการแข่งขันวันนั้นเป็นเกมที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดบุกไปเสมอกับเซเรโซโอซาก้าหนึ่งประตูต่อหนึ่งปีนั้นผมไปผมจำไม่ได้ว่าปีอะไรสองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ดนี่แหละไปที่ญี่ปุ่น แล้วประเด็นคือว่าเรามีการทานอาหารกันนะครับทั้งนักกีฬาและนักข่าวหรือผู้ติดตามที่เดินทางไปเนี่ยประมาณบ่ายสองบ่ายสองเสร็จท่านผู้ชมคุณลองคิดนะการแข่งขันฟุตบอลเนี่ยมันเริ่มต้นนะต้องโยกไปประมาณสัก ตีซะว่าทุ่มหนึ่งอะทุ่มหนึ่งของทางด้านญี่ปุ่นอะ คุณลองคิดว่าถ้าคุณเป็นคนธรรมดาคุณกินตั้งแต่บ่ายสองคุณหิวไหมครับแต่นักกีฬาคนอื่นไม่พูดถึงเรื่องการกินกลับเป็นเดียโก้หลุยซานโตนะครับที่เป็นคนไปบอกสตาฟว่าขออาหารอีกหนึ่งมื้อได้ไหมเพื่อจะกินก่อนลงสนามเพราะว่าเขาบอกว่าเขาต้องใช้พลังงานก่อนการแข่งขันคุณลองคิดนะสองอย่างที่ผมพูดมาเดียโก้หลุยซานโตเป็นคนละเอียดขนาดไหนกับการที่จะแข่งฟุตบอลหนึ่งนัด นะครับเรื่องตั้งแต่ชั่งน้ำหนักเรื่องการกินเดียโก้มีคุณสมบัติความเป็นมืออาชีพสูงมากนะครับ ไล่เลียงไปถึงการอยู่กับน้องๆแม้ว่าเดียโก้เองต้องยอมรับว่าเรื่องภาษา เขาอาจจะไม่สามารถพูดภาษาอังกฤษได้คล่องตัวมากนักเนื่องด้วยจากตัวเขาเองเนี่ย พูดภาษาโปรตุเกสมาโดยตลอดนะครับเป็นภาษาที่เรียกว่าเป็นภาษาบ้านเกิดนะครับของบราซิลสวัสดีคุณ อึ้งเอซือมานมานบุรพาเนี่ยครับเป็นแฟนประจำเลยขอบคุณมากเลยครับเข้ามากดไลค์กดแชร์กันนิดนึงนะครับพูดถึงเดียโก้กันต่อนะฮะ นั่นแหละครับผมเลยมองว่าเดียโก้เนี่ยเป็นนักเตะที่ไม่เคยออกมาเรียกร้องนะคุณลองดูนะตอนที่เขาอยู่บุรีรัมย์ก็ตามนะครับเขาไม่เคยออกมาพูดว่าเขาต้องการเงินเท่าไหร่เขา ต้องการสัญญายังไงเขาปล่อยเป็นหน้าที่ของคนที่ต้องทำนั่นก็คือเอเย่นต์ส่วนตัวที่จะเป็นการพูดคุยกับทางด้านสโมสรไปไม่เคยออกมาพูดนะครับท่านผู้ชมลองนึกดีๆเขาไม่เคยออกมาพูดนะครับว่า ตัวเขาต้องการอะไร มีหน้าที่เล่นเล่นไปนี่คือความเป็นมืออาชีพของนักเตะระดับ เรียกว่าจะระดับโลกไหมเขาเคยเกือบจะกลายเป็นนักเตะระดับโลกแต่ว่าไปไม่ถึงฝั่งฝันสำหรับเดียโก้หลุยส์ซานโตครั้งหนึ่งเดียโก้หลุยส์ซานโตคนนี้นะครับเคยที่ได้รับความสนใจจากว่าที่แชมป์ พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้อย่างทางด้านลิเวอร์พูล ท่านผู้ชมคิดดูว่าเขาเก่งไม่เก่งอ่ะต้องเก่งอยู่แล้วนะครับเพราะว่าไปเล่นโอลิมปิกอสเนี่ยเขาเล่นอยู่ด้วยกันห้าฤดูกาลด้วยกันแม้ว่าผลงานอาจจะไม่เปรี้ยงปร้างนะเล่นในลีกกรีซห้าสิบห้านัดยิงไปเก้าประตูแต่ว่าผลงานโดยรวมเนี่ยลงให้โอลิมปิกอสแปดสิบเอ็ดนัดนะครับในห้าฤดูกาลยิงไปยี่สิบสามประตูก็ถือว่าโอ้เป็นนักเตะที่ผลงานการยิงประตูถือว่าใช้ได้โดยในตำแหน่งกองหน้า ทีนี้ครับ เมื่อพูดถึงตรงนี้ผมมองข้ามช็อตเลยผมเชื่อว่าตอนนี้เนี่ย ข่าวที่มันออกมามันมีมูล ผม เชื่อว่า บี จี มีการให้ความสนใจกับทางด้านเดียโก้หลุยส์ซานโตจริงๆนะครับซึ่งผมมองว่ายังไงอะผมมองว่าอันนั้นเป็นเรื่องทางลับหลังบ้านแล้วกันนะครับตอนนี้มันอยู่ที่ว่าเขาจะเคลียร์ ผู้เล่นที่เป็นโควต้าต่างชาติอย่างไรอ่ะผมมองข้ามช็อตไปช็อตนี้เลยแล้วกันไปช็อตที่ถ้าเกิด บี จี ประทุมนะครับ ได้ทางด้านเดียโก้หลุยส์ซานโตมาจริงๆ พวกเขาจะเล่นแผนไหน ผมก็เลยทำผังคร่าวๆมาให้ท่านผู้ชม ได้ดูกันนะฮะดูกันเล่นๆลองคิดตามผมแล้วกันว่าจะตรงใจท่านผู้ชมหรือเปล่านะฮะจะเหมือนกับที่ท่านคิดไว้ไหมนะฮะ คอยดูแล้วกันนะฮะเดี๋ยวผมย่อมาให้มันดูชัดๆง่ายๆก่อนนะฮะ อ่ะ ผมจะให้ดูประมาณนี้อ่ะลองดูนะครับ แผนผังคร่าวๆนะครับผมเชื่อว่าปัจจุบันเขาเล่นแผน สาม สี่ สาม อยู่แต่ผมว่าการที่เขาได้อันเดสตูนเยสมานะครับน่าจะมีการปรับเรื่องคู่เซนเตอร์นะครับตัวที่ จะตกไปเป็นตัวสำรองก็คือเอลฟานฟานดี้นะครับของทางด้านนักเตะอินโดนีเซียเนี่ยอาจจะต้องถูกโยกลงไปเล่น ในตำแหน่งตัวสำรองก็เป็นได้นะครับอ่ะนี่ดูนะครับตำแหน่งที่ผมจัดผู้รักษาประตูแน่นอนครับอาจจะถูกปรับโค้ชโอ่งจะปรับมาเล่น สี่ สาม สาม นะครับน่าจะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นทางด้านฉัตรชัย นะครับฉัตรชัยบุตรพรหมเป็นผู้รักษาประตูนะครับ ส่วนทางด้าน กองหลังเนี่ยที่ผมคาดการณ์นะคู่เซนเตอร์ต้องเป็นวิกเตอร์คาร์โดโซคู่กับอันเดสตูนเยสแน่นอนนะครับแบ็คขวาเนี่ยผมน่าจะเป็นสันติภาพจันหง่อมที่กำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างดีเยี่ยมนะครับให้กับต้นสังกัดอยู่นะครับก็น่าจะได้ลง เป็นตัวจริงต่อไปนะครับส่วนทางด้าน แบ็กซ้ายผมให้สหรัฐปองสุวรรณซึ่งทำหน้าที่ได้ดีอยู่แล้วแม้ว่าอาจจะไม่ถึงกับดีที่สุดนะแต่ว่าน้องก็ถือว่าเล่นประคองในกับทีมชุดใหญ่ได้ดีนะครับส่วนกองกลางลงตัวเคยพูดไปแล้วนะครับว่าการมาของสหรัฐเป็นการเติมเต็มนะครับ ของทางด้าน บี จี โดยแท้นะครับสหรัฐนี่คุณรู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นกองกลางโตโฮบอลเป็นคนที่คอยเก็บบอลจากเซนเตอร์และเอาขึ้น push ขึ้นบอลไปข้างหน้านะครับซึ่งคนที่จะเอาลงมาล้วงบอลเนี่ยนั่นก็คือธิติพันธ์พ่วงจันทร์คนที่สร้างสรรค์เกมต่อก็คือสุมัญญาปุริสายสุมัญญากับธิติพันธ์เนี่ยจะเป็นคนที่คอยขึ้นลงสลับกันเพื่อขึ้นไปเติมเกมรุกในแดนบนซึ่งผมเชื่อว่าถ้าได้ทางด้านเดียโก้หลุยส์ซานโตมาอีกเนี่ย มันก็ต้องมีการปรับหมากเล็กน้อยนะฮะอันนี้ผมคาดการณ์ผมพอดีผมใส่เร็วไปหน่อยนะฮะตัวรุกเนี่ยผมคาดว่าโตติน่าจะได้ลงนะครับโตติน่าจะถึงเซนถึงบอลมากกว่านะครับและจะเป็นเดียโก้หลุยส์ซานโตเนี่ยที่เรียกว่า ขยับขึ้นไปเล่นหน้าเป้านะถ้าเกิดเขาเขามาอยู่กับทีมได้นะครับ จากนั้นเนี่ยตัวริมเส้นเนี่ยผมกำลังคิดอยู่ว่าจะเป็นใครนะฮะ ซึ่งอาจจะเป็นหน้าที่ของสุรชาติสารีพิมพ์ก็เป็นได้นะฮะเนื่องจากโควต้าต่างชาติมันจะเกินนะฮะถ้าเกิดเล่นแบบนี้เนี่ย สามบวกหนึ่งมันจะเกินนะฮะ ก็ จะออกมาหน้าตาประมาณนี้นะฮะสำหรับผังถ้าเกิดเดียโก้หลุยส์ซานโตมาจริงๆนะฮะก็ ไม่รู้ท่านผู้ชมคิดยังไงนะยังไงก็ลองแสดงความคิดเห็นมาแล้วกันนะครับคุณคิดว่าเดียโก้หลุยส์ซานโตเนี่ย จะย้ายมาอยู่กับ บี จี ปทุม ได้จริงหรือเปล่าตามข่าวที่ออกไปนะฮะ บี จี ปทุมจะยอมจ่ายไหมนะฮะเดือนละสี่ล้านบาทน่าคิดเหมือนกันนะขอบคุณด้วยนะครับที่กดไลค์กดแชร์นะฮะก็เป็นประเด็นที่เรียกว่ามาพูดคุยมาไลฟ์กันนะฮะไม่ต้องยาวมากนะฮะแต่ว่า ผมว่าน่าจะเป็นประเด็นที่ดีและผมชี้แจงไปแล้วนะว่า สิ่งที่ บี จี ปทุมต้องการก็คือการยิงประตูนะครับและเดียโก้หลุยส์ซานโตน่าจะเข้ามาเติมเต็มตรงนี้ได้นะครับอย่างที่เรียนนะครับเพราะว่าสถิติในช่วงหลังอย่างที่บอกไปว่า การทำประตูของกองหน้าจำนวนบางครั้งเนี่ยได้แค่เลขตัวเดียวหรือว่าคนที่ยิงได้เกินเลขสองหลักมักจะเป็นตำแหน่งกองกลางนะครับนั่นเป็นปัญหาที่ บี จี ปทุมนะครับต้องเรียกว่า คิดหนักเลยนะครับว่าจะเอามาหรือไม่เอามาอ่ะทีนี้ผมมาปิดท้ายกันหน่อยดีกว่านะฮะดีไหมฮะช่วงท้ายนะครับ เดี๋ยวฝากกันแล้วกันฝากกันนิดนึงนะครับว่าใครที่ชื่นชอบหรือว่าเรียกว่าเข้ามาพูดคุยกันนะครับอยากแสดงความคิดเห็นนะครับอย่างแรกเลยผมรบกวนให้กำลังใจผมนิดนึงครับฝากติดตามผมและ subscribe ทางช่อง YouTube และกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับก็จะมีคลิปไปลงรวมถึงทาง Facebook Fanpage นะครับก็คลิกกันนิดนึงนะฮะเป็นให้กำลังใจกันไปนะเวลามีอะไรคอนเทนต์ใหม่ๆขึ้นมาจะได้ปรากฏขึ้นที่หน้าจอของท่านนะครับขอบคุณก่อนเลยนะกันนะครับ